ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาส่องแปลงมันสำปะหลังเพื่อนบ้าน แปลงนี้เป็นแปลงของพี่ออสอยู่ที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อนๆน้าโต้งถือโอกาสมาส่งพันธุ์ให้พี่ออสแล้วก็ได้มาถ่ายคลิปแล้วได้ดูพี่ออสว่าทำยังไง จะปรับปรุงวิธีวิธีการปลูกยังไงแล้วทำแบบไหนถึงจะได้ผลดีมากขึ้นเพราะจากปกติพี่ออสจะได้แค่ประมาณสี่ตันถึงห้าตันต่อไร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตามติดว่าพี่ออส การปลูกแต่ละช่วงแต่ละช่วงน้าโต้งจะแวะเข้ามาหาพี่ออสเรื่อยๆนะครับผมว่า พี่ออสเขาได้ใช้ปุ๋ยน้ำ สูตรตามที่ว่าน้าโต้งบอกแล้วผลผลิตเป็นยังไงแล้วจะติดใบด่างเหมือนกับแถวๆนี้ไหมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามน้าโต้งไป
วันนี้ก็ถือโอกาสไปส่งท่อนพันธุ์เองเลยที่โคราชนะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยน้าโต้งก็มาถึงลำตะคองละอะ แถวแถวลำตะคองละ ไม่ไกลมากก็เลยถือโอกาสขับรถมาเล่นด้วยถือโอกาสไปส่งท่อนพันธุ์ด้วย ก็ ถนนก็สวยดี เดี๋ยวว่าจะแวะตรงไหนตรงไหนก็จะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าเห็นว่าบอก แถวนี้เขาว่ามีตรงกังหันลมและแถวเขาใหญ่เที่ยงสวยว่าจะขึ้นไปดูซะหน่อยน้าโต้งก็ไม่เคยขึ้นไปสักครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้ขากลับ จะแวะ กังหันที่เขาใหญ่เที่ยงซะหน่อย ไม่รู้ว่าเขาปิดกี่โมงสวยมากๆเลย โอ้ข้างบนนี้สวยมากๆครับ อีสานเราก็มีวิวสวยๆเยอะๆนะครับเพื่อนๆ สวยงาม เพื่อนๆวันนี้น้าโต้งมาอยู่ที่อำเภอเสิงสางอยู่ที่บ้านพี่ออส อ่าอำเภอเสิงสางที่โคราชนะครับ
อา ครับ
อ่าพี่ถอดนิ่งถอดแมสหน่อยก็ได้ครับ
ๆอา
ก็สวัสดีครับพี่ออส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าพี่ออสรู้จักน้าโต้งได้ยังไงครับผม
อ๋อ ยูทูบครับ
ดู YouTube ใช่ไหมครับ
ดูยูทูบติดตามยูทูบอยู่
อือฮึ ครับผมก็แล้วผลงานของน้าโต้งเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ประทับใจอยู่ครับ
ประทับใจใช่ไหมครับผมแล้วตอนนี้พี่ออสปลูกพันธุ์อะไรอยู่ครับ
อา แปดหนึ่ง ครับ
แปดหนึ่ง เอ่อเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนที่น้าโต้งจะถามอะไรน้าโต้งเห็นเห็นเห็นแบบแบบอือหือนี่นี่มัน นี่มันมันอะไรครับนี่โอ้โหใบด่างเพียบไปหมดนะครับเพื่อน อ๋อพี่ออสคือย่านย่านนี้ก็คือแปดหนึ่งนี่เป็นเป็นนี่หมด
แปดหนึ่งเป็นขาประจำ
เยอะมาก
เยอะเลยขาประจำโรคใบด่าง
โรคใบด่าง ก็เลยอยากเอาพันธุ์ของน้าโต้งมาทดลอง
ใช่ๆ ๆอ่าว่ามันจะ
ว่าว่ามัน ทนโรคไหม
ทนไหม แล้วหัวมันจะได้ไหม
อืม ครับครับ
แต่ดูในยูทูบแล้วมันก็โอเคอะ
ครับครับครับ
เพราะปลูก แปดหนึ่ง แล้วมันไม่ ไม่ตอบโจทย์นะ
อืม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 ครับ
เพราะว่าดันเท่าไรแล้วดันมันก็ไม่พ้น ห้า กิโล
ไม่เกินไม่เกินห้าไม่เกินห้าตันต่อไร่
ไม่เกินนี้ไม่เกินนี้ ไม่เกิน ห้า ตัน
ครับอืมก็เลยอยากลองพันธุ์ที่ของน้าโต้งปลูกบ้าง
อยากลองดูอืม ใช่
ครับว่าห้วยบงเก้าศูนย์
อืม
ว่าระยองสี่ว่าแขกดำ
ใช่ป แขกดำ
ว่าหัวจะใช้ได้ไหม
ใช้ได้ไหม
จะเหมาะกับดินย่านนี้หรือเปล่า
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าทนโรคหรือว่าดกไหม อะไรพวกนี้เราก็โอเค
ครับผม
เราก็จะคัดอีกทีหนึ่ง
ครับผมแล้วแล้วแล้วพี่ออสปลูกเยอะไหมครับ
แต่ ปลูก ผมปลูก สอง ไร่ ตอนนี้ก็คิดว่า
อ๋อ
สอง ไร่สองไร่สอง
สองไร่
งาน
ครับผมครับครับ
อืมแล้วเหลืออีกนั่นก็จะปลูกผักแล้ว
อือฮึแต่คราวนี้ก็จะทดลองปลูกระบบน้ำหยด
อืม ทดลองก่อน เออ น้ำ น้ำหยดครับ ใช้น้ำหยด
อือฮึอือฮึได้ครับแล้วก็จะพ่นปุ๋ยทางใบด้วย
อืม พ่นปุ๋ยทางใบของ พี เอ็น คู
อือฮึได้ครับยังไงก็เดี๋ยวน้าโต้งจะมาตามติดพี่ออสดูเรื่อยๆว่า
อืม ครับๆๆเออ มาคอยดู
ว่าว่าว่าทดลองใช้ตามสูตรของน้าโต้งเนี่ย
อา
จะได้ผลดีไหมแล้วก็พันธุ์ที่น้าโต้งให้มาเนี่ยจะทนต่อโรคใบด่างเหมือนกับแถวๆนี้ไหมนะครับเพื่อนๆ
ครับ ๆ อืม ๆ
ก็เดี๋ยวน้าโต้งจะมาถามพี่ออสไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับๆ
ครับพี่ออสครับขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็นะครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งมาที่แปลงของพี่ออสนะครับผมดูนะครับ ใบด่างเต็มไปหมดนะครับผมน้าโต้งเคยได้ยินแต่แต่ที่เขาพูดกันไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่า แม่งโคตรเลยนะครับเพื่อนๆ เต็มไปหมด โอ้โหของเราเนี่ยเจอต้นสองต้นเราก็ดึงออกกันนะครับเพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวนะต้องไปคุยหัวให้ดูว่า ไอ้ไอ้ใบด่างแบบเนี้ยมันจะมีหัวไหมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะต้องเข้าไปคุยหัวดู เดี๋ยวลองโกยดูนะครับเพื่อนๆว่าไอ้ที่เป็นใบด่างเนี้ย โอ้โหเห็นดินแล้วหายซ่าเลย นี่นะครับ โอ้ โกยไม่ไหว
นี่นะครับเพื่อนๆหัว นี่อายุได้ขายว่าเป็นสิบเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆหัวยังไม่มีเลยนะครับ โอ้ หัวน้อยมากอะแข็งโกยไม่ออก
สายพันธุ์ด้วยนะพี่ ผมพูดตรงเลยนะ
จริง ครับ
ใครว่าใช้ปุ๋ยอะไรพันธุ์ไหนก็ช่างนะไม่เกี่ยวนะ
ครับ
อยู่กับสายพันธุ์ด้วย
มีส่วนครับ
อืมอย่างน้อยห้าสิบละ
อย่างห้วย อย่างห้วยบงดกดกโดยธรรมชาติ
อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ระยองสี่ดกโดยธรรมชาติ
อ่า
แขกดำใหญ่โดยธรรมชาติดกโดยธรรมชาติแป้งอาจจะไม่มีแต่ว่า
อ่า
หัวใหญ่ดกอ่ะ
ใช่ถ้ามันดกแล้วมันนั่นหัวใหญ่แล้วอัดยามันก็หัวใหญ่
ครับ ใช่ใช่ครับได้ปุ๋ยดีๆได้ดีๆเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ
อืม อันนี้ อัดยาเข้าไปก็ได้แค่เนี้ย
ครับได้ได้เท่า
แทบจะไม่คุ้มทุนเราเลย
อืม
ชอบงา
นี่นะครับเพื่อนๆแล้วต้องถ่ายให้ดูครับแถวๆนี้ ที่อำเภอเสิงสางโคราชนะครับใบด่างเยอะมากๆดูครับเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆมีแต่ใบด่างโอ้โหไม่อยากเชื่อเลยครับว่านี่ถามว่าเมือง เมืองแป้งแท้ๆนะครับเพื่อนๆทำไมมีแต่ใบด่างปล่อยแบบโอ้โห เยอะ แข็งแล้วก็บอกหัวไม่ค่อยมี สุดยอดเลยครับเพื่อนๆดู พอดีนะโต้งเอาท่อนพันธุ์มาส่งให้ลูกค้าดูดิ ไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อ